ครับผมการสวัสดีทักทายพี่น้องก็ตั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ทาง channel เด็กหนองทองหลางนะครับ ออกงานครับวันนี้ฟ้าครึมๆ หมู่บ้านฝนตกมาเกี่ยวไอ้เพิ่นบ่ทันนะครับแต่เกี่ยวได้ครับทั้งบ้าน ตัวนี้หนางานอยู่บ้านม่วงหน้าดีครับอำเภอเดชอุดม เป็นเขา จังไดล่ะ มันเป็นเขาหน้าปังครับอายุเขานี่95มื้อหลังจากมื้อวาน นะครับ นับมื้อวานเลยว่านมื้อนี้มื้ออื่นนับหนึ่งเลยครับ นี่ เกี่ยวอายุ95มื้อพอเกี่ยวครับ แต่นกเหลนนะครับนกมันเหลนหลาย เทสระบบความพร้อมรถนะครับตัวนี้ขั้นที่เอามาใหม่นะครับเช็คระบบ แต่ตัวนี้ก็มีเสียงโซ่ขางข้อนะครับ มันย่าน โอ้ยรอดเก่งยังไร โอ้ <laughs> เดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ก็แก้มละ หอยเชอรี่ครับนี่ นี่โซ่ขางข้อแล้วครับดังนี่ชุดทางปากกับใบมีดเงียบล่ะของใหม่ นิ่มๆนะครับสเต็ปไล่เบา ปากอูช่างวาดนะครับ ขยายปาก ตัวนี้ ขยายปากครับ มีข้อสปริงโมเลลองคูนะครับตัดฟันถอดวงเดือนแล้วก็ยกปลาตู่สเต็ปไล่เบานะครับทดรอบ ถือว่าโอเคล่ะรอบมือกวักซ้ำนี่มันจะบ่ฟาดเขานะครับเวลาอันนี้ บ่มีเขากระเด็นข้างข้อเลยครับนี่ แน่นอน โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ยากเลยเจ้าล่ะ อยากพาชมบรรยากาศ อย่าลื่นๆนะครับ ตู้บ่โหลดบ่หยัง ตีเขาออกหมดจดนะครับนี่สเต็ปไล่เบา ผมกล้ารับประกันไหนได้เลยครับ ได้ขอวิกกี้ขาวว่าคันนี้โอ้ย ลวกคอเลยพี่น้องวิกกี้ขาวโบกโบกใหญ่หนึ่ง อย่าคือมากินเต็มปากแล้วเพื่อนนี่ เกี่ยวตำนี่เด้ เกี่ยวเฟื่องบ่ ครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามที่ไหนเด็กหนองทองหลางไงทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็พยายามเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ผมสั่งพวกชุดแต่ร่มกับถังตัดออโต้อยู่ ถ้าของมาหอดแล้วเป็นจังไดถ้า work ผมก็จะแนะนำให้พี่น้องนะครับ เป็นแนวทางเวลาเป่ากองแผงหม้อน้ำนะครับ เวลาเขาขอบนี่ความร้อนขึ้นนี่ครับถ้าเขาบ่เป่าบ่มีถังลม ทางพื้นมันจะเละนะครับเดินตามบ่ได้ เป็นอย่างน้อ <laughs> ถ้าว่าติดคอเราก็บ่ได้ขายนะว่าหั่นนี่ น่าจะฟังเสียงอิหยังแหละครับ ตรงข้างปากละเพราะว่านี่ เราเพิ่งมาขับนะครับไอ้อายครับเพิ่งขับแปลงแรกนี่ ว่าตรงข้างปากมันดิ้น โอ้ฝนลงเม็ดมากแล้วครับนี่โอ้ยหมอกลงเม็ด <laughs> จวดจวดจวด งานสุดท้ายล่ะ ถามมาไหมกับพ่อเถิดนะครับยังงานเดียวงานสุดท้ายนี่ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งทางขึ้นทางลงรถเกี่ยวก่อน